หน้าต่างมันไม่ได้เปิดอย่างเงี้ย
ไม่มีใครอยู่
มันได้ใช่ป่ะ
ห้องมา
ตอนแรกมันมีควันก่อน
เนี่ย
ตอนแรกมันมีควันออกมาแล้วทีนี้ก็ ข้างบนเป็นบ้านไม้ด้วยไง
บ้านมันจะดีๆนะเลย
อืม
แกงจีน
โอ้โหเขาใจสลายเลยนะของข้างบนดิ รถยังไม่มาเลยมึงคิดดูดิ
ไฟฟ้าแล้วแล้วแล้วมา
เออ
เขาเนี่ย เห็นไหม เขาเขาเขาไม่ได้ดับดับไฟไฟฟ้าไว้ก่อนเลย ไอ้นั้นไม่เอาลง เนี่ยไฟแล้วแล้วเห็นไหมเนี่ย
เออนั่นไงนั่นไงไฟนั่นไง
ช็อตอะ
ไฟมันลัดวงจร
ไปโทรไปแจ้งไฟฟ้าก่อนน่ะ
อะไรอ่ะดับเพลิงยังไม่มาเลยอ่ะ
นี่ไปตำรวจให้เลย
เออ
ให้คนนี้ไปตำรวจเลย
เทศกิจ
ไม่ใช่คนนี้คนของเอง
ไม่รู้ดิ
ไฟ
ไม่รู้ ใครอะ ไฟไหม้หมดแล้ว
กระดานบางหมดแล้วเนี่ย
เออ
ใครจะไปรถระเบิด
มันดับไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ข้างบนถ้าข้างล่างช่วยกันสาดได้ นี่มันไหม้ชั้นบน ลูกหลับอยู่ไฟในห้องก็ดับ
ก็สอบเฟกเกอร์ลง เอาอุ้มลูกมาดิรับอันตรายตัวเอง
อ่ะถือไว้
พอแล้วพอแล้ว
เออ รอไหม้หมดก่อนมั้งค่อยมา เออป้านนี้ยังไม่มาเลย
มาเส้นนี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้คนนั้นพูดอยู่
มาเส้นนี้แล้วเข้าโอ้โห เอามาแล้ว
ไม่ใส่ไฟแล้ว
ไม่ดิ อุ๊ยระเบิดหมดแล้ว
เอาลบแล้วลบลบลบ
หลบไปถอยไปถอย
ลบมาลบมา
ถอยไป
เดี๋ยวมันระเบิดลบมาเร็ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
อยู่กันยุมาด้วย
เขามีถังแก๊สด้วยเปล่า
มีดิบ้านที่ไหนไม่มีถังแก๊สอย่าเสียมารยาท
รู้กันดีกว่าไหม
อ่ะถือ
อย่าเสียมารยาทเขาถ่ายอยู่ เอามาเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เขาต้องเรียนดีกว่าสายถึง
อ๋อเข้าทางโรงเรียนเหรอ ทันไหม
หน้าต่างมันไม่ได้เปิดอะนะ
หน้าต่างไม่ได้เปิดเลยนะน้ำ
ถ้าหน้าต่างมันเปิดมันจะเข้าง่ายกว่านี้นะ
ไม้ตัวเนี้ย
อืม
ถ้ามันฉีดฝั่งนี้เลย
กระเบื้องแตกเลย
คนเดียวของเราระเบิด
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เออฉีดได้ที่ไหนเดี๋ยวเขาก็โดน
ฉีด
ฉีดทางนี้
มันไม่ได้เปิดหน้าต่างด้วยไงน้ำมันเข้าไปไม่ถึง
มองมันฉีดฝั่งเดียว
ไฟฟ้าลัดวงจร
นี่ไงมาแล้วค่ะแล้วผมปัดแล้ว
เฮ้ยตำรวจขึ้นไปข้างบน
ใส่แล้วคนปัดไปแล้ว
ถังแก๊สได้อันตราย
เออ ดีนะว่าเราเห็นก่อน
เออหนูว่าหนูเห็นควันไง
เราไม่เราไม่เห็นเนี่ยตอนที่
หนูนั่งนี่นั่งอยู่นี่กำลังจะออกไปเอาหอยทีนี้ บอกว่านี่ บ้านนั้น บ้านนั้นทำไมควันถึงเยอะเกิน ตอนแรกมันขึ้นขาวๆก่อนควันมันดำควันมันดำอ่อนๆนะนะเรานี้ก็ว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นเป็นกลุ่มกลุ่มๆแล้ว เพราะว่ามันขึ้นเป็นกลุ่มแล้วไง แล้วบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เผาอะไรแล้ว เดินออกมาดูมันออกมาจากห้องหมดเลย ตอนแรกมันแค่ควันไงเพราะมันเป็นไม้ใช่ไหมมันอบอยู่ในห้องไง มันอบอยู่แต่ในห้องมันก็เลยไหม้เร็วน่ะ
ไม่มีอะไรเลยที่หนึ่งออกมาเลย ส่งไปให้ลูกสาว
ไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรแหละ
บอกไอ้หน่อยเด็กจะหน่อยรู้แล้ว ไอ้ใครอ่ะ ไอ้ใครไม่รู้
พี่หน่อยไปดูภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลน์ไปเดี๋ยวลงไลน์ไป
หนูโทรบอกคุณครูที่สอนที่คลองแคค่ะเพราะบ้านหนูอยู่คลองแค
อ๋อ
ยายหนูสอนอยู่คลองแคด้วย
อ๋อ พอดีไม่น่าเขาโทรบอกพอดีเขาอยู่ไบเทคงานลูกเขารับปริญญาวันเนี้ย
หนู อ๋อ
กำลังขึ้นกองอยู่ใครเอาขยะเปล่า
แล้วหนูญาติหนูเขาสอนอยู่คลองแคไงหนูก็จำได้ว่านี่บ้านครูนิพาหนูก็เลยรีบโทรบอกยายให้ว่าให้บอกครูนิพาให้หน่อยหนูก็ไม่แน่ใจวิ่งออกมาดูก่อนพอรู้ว่าใช่บ้านครูนิพาหนูก็เลยรีบบอก
อ๋อค่ะขอบขอบคุณมากค่ะ บอกไอ้ชัยไปแล้วเดี๋ยวดูกันอ่านแล้วมีแต่ไม่รู้ใครอ่าน
หนูบอกแล้วหนูบอกคุณครูให้แล้ว
เขาโทรกลับมาแล้วเออพอดีเขาโทรกลับมา ไหมมันลงข้างล่างหมดแล้วมา
ข้างล่างมันมีถังแก๊สเยอะใช่ไหมคะ
ข้างล่างมีถัง
เพราะหนูเห็นว่าขายของก็ต้องมีถังแก๊สอะไรประมาณเนี้ย ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังยังไม่หมด เพราะว่าข้างหลังยังไม่หมด
ข้างหลังยังไม่หมด
อ่ะถือเอา
มันอยู่ในซอยนะ
อืมเข้ายาก เชื่อไหมตอนหนูโทรบอกหนูขาสั่นมากเลยอ่ะ
ใครเขาก็ไม่มีเบอร์มันไง
เพราะว่าตอนหนูเคยเห็นไฟไหม้อย่างนี้ที่ในซอยบ้านหนูไง
พี่ไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นแบบ
หนูขาสั่นเลยหนูต้องไปหาต้นไม้จับอะหนูกลัวหนูกลัวมันเป็นเหมือนที่บ้านหนูไงหนูกลัวเป็นอย่างนั้นอ่ะหนูโทรบอกยายแม่บอกครูพี่ว่าหน่อยขาหนูสั่นปับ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 เลยหนูกลัว
นะไฟยังไม่หมดเลยนะในห้องอ่ะ
หน้าต่างไม่ได้เปิดไงฉีดยา
อืม
โอ้นั่นไงคุ้งเลย
นี่ไงควันออกมาเต็มเลยอ่ะ
ตอนแรกมันเอาตรงหลังคาก่อนนะไฟอะนะควันอะ
มันออกมาตามช่องลืบอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่แล้ว
อ่านคนเดียวไม่รู้ใครอ่านด้วย แล้วเบอร์โทรเบอร์โทรก็ไม่มีไม่ใช่มันเบอร์เยอะโทรที่พี่น้อง เดี๋ยวก่อน ไอ้ไทยนี่ก็ไม่มี
บ้านติดกันหมดเลยอะเนาะ
ดี รถเข้าไม่ได้แต่ดีใส่ยางยาวไงก็ยังออก
นี่ถ้าเกิดหลังคาติดกันเลยอะนะ แล้วเป็นไม้นะลามเลยอะ
ลาม ดับแล้ว ดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วมีแต่ควันนะ
มีแต่ควัน
ที่ไหนอ่ะ
ยังมีควัน
ยังไม่ตื่นเลยเอามันออกมา
มีไฟข้างในอยู่นะเนี่ย
เนอะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามีไฟ
ดูที่มีไฟตรงตรงมันหมุนอยู่ในกระจกตรงร่องหน้าต่างเลย
นะนั่นเหรอ
เออ
เออแสดงว่ามีไฟอยู่ ควันขึ้นออกมาเต็มเลยนะ
เออ
ไม่เล็กมันอยู่แถวนั้นนี่
ไปซื้อขนมกูดูไปดูดูป่ะดูดิไปดู นู่นนู่นของเต็มเลยเป่าเป่าอ่ะ จู้จู้ นู่นน่ากลัวไหมนู่นดูตำรวจนู่น